กับโซดา
อันนั้นละแก้วเลย
แต่ว่าบักพริกสิตำบักหุ่งบ่มี
เออ แก้ว
ไปตามก็ยังกันแล้วก็พอตัวพัน
ตัวเดินแคทนะพี่น้องนะแต่ในเพจเป็นของ พี ซี นะ เดี๋ยว พี ซี ตัวรถนี่ พี ซี สองร้อย เครื่องยนต์ดีเซล ยูสุรุ่น หก เอช แอล หนึ่ง ร้อยเก้าสิบห้าแรงม้า ว่างเนาะอ่านเอาน้องอ่านเอาเลย ขนาดนิ้วนี่น้ำหนักตุ้มนี่น้ำหนักตุ้มขึ้นตัวเลยเลย น้ำหนักลูกตันนี่ ห้าตันน้ำหนักรวมยี่สิบแปด เสากระโดง สิบแปดเมตรห้าสิบ พับได้ว่าพับได้เนี่ย หลายเหลือสิบสองเมตร สามเผา เอาละ ลองดูตรงเครื่องอีซูนะปั๊มไดกิน เดี๋ยวรอการทำงานทำไรบ่นี่เด้ ตอกเสาเข็ม อุ้มเบลอเบลาดูพี่น้องด้วย สวัสดีครับ ตอนเราเข้าสู่ช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องเดี๋ยวให้ดูครับเต็มๆกัน ให้ดูตัวเต็มกันเด้อ ตอนนี้ยังไม่ทำงานเด้อ ตัวเบลอเบล่านะมันใช่ตัวธรรมดานะ ให้เดี๋ยวให้เจ้าเดี๋ยวพาไปดูเจ้านุ่น เดี๋ยวรีวิวตัวนี้ก่อน เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ย เป็น พี ซี นะแต่ตัวจริงเป็นของแคทนะแต่ว่า เป็นตัวเดินสามสองศูนย์นะ แต่ในเพจ เป็นของ ของโคมัสุแต่ตัวจริงเป็นของแคท แต่ใหญ่นะ โรลเลอร์หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัว มีกาดมีอะไรมันก็ตัวเดินของแมคโครนี่แหละพี่น้อง นะ ดูนะ มีเอวสวิงมีอะไรมีมันสวิง ซ้ายขวาหมุนรอบตัวเลยสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย มันรถแมคโครเลย แต่มันผิดตรงว่าเป็นรถตอกเสาเข็ม ความยาวไปนู่นสิบสองเมตรตามเพจที่ อ่านแล้วเมื่อกี้นี่ เรื่องคนงานนั่งนี่นี่ว่ามันคนงานนะเลยพี่น้องอันนี้คนงานขับรถหกล้อตั้งหากขับรถสี่ล้อ
ป๋ามาอีกแล้วป๋ามาอีกแล้ว
โบกมือไปบ้างโบกมือไป รถไถก็มาสเปรย์ไปแล้วไปเดี๋ยวพามาดูแมคโคร แซด เอ็กซ์ แซด เอ็กซ์ ห้า จี ตัว ห้า จี นะ เคลียร์ลิง เคลียร์มองให้รถไอ้ ตอกเข็มมายืนนั่นแหละ หาที่ยืนให้ รถตอกเสาเข็มก่อน จะทำอะไรบ่ทำสะพาน ขยายสะพานสะพานตรงเก่า น้ำไหลไม่ทัน น้ำไหลไม่ทันเลยต้องมาอีก ตัวนี้เป็นรถแมคโครใครบอกของเสี่ยแบงค์เด้อ เจ้าเดียวกับ เจ้า อะไรนะเจ้าโกเบ เจ้ามาร์คเทน ซิงโก้เอเคสองร้อยสองร้อยขีดสิบ อันนี้ก็ชั่วโมงทำงานหนึ่งพันหนึ่งร้อยชั่วโมงแกว่ารถเพิ่งได้ปีกว่าๆปี ปียังไม่ดีประมาณนั้นแหละ เป็นตัว ห้าจี นะ ได้บ้านนอกลูกพี่ ฝั่งนี้สงสัยจะย้อนแสงหน่อยนะพี่น้องนะผมต้องเปลี่ยนมุมแล้ว เดี๋ยวไปเปลี่ยนมุมก่อนเด้อมันย้อนแสงฝั่งนี้เดี๋ยวมาอยู่ข้างบนแล้วได้การแล้วเจาะถนนเลยเด้อ นี่เจ้าเคนก็เตรียมการรอโรงงานอยู่นี่ไปไป ก็บอกว่าขับรถแมคโครตูดลายไม่มีฝีมือผมว่าไม่เกี่ยวกันเลยพี่น้อง ลายเป็นลายมันลายหมดนั่นแหละ รถทำงานเนาะ ถ้ารถจอดจะจะไม่ลายอยู่ รถทำงานก็ลายหมดเลยรถทำงาน ระดับประมาณนี้เลยแต่ต้องตอกเสาเข็มก่อน ตอกเสร็จแล้วก็ต้อง ขุดออกอีกที ให้ให้ให้ จะรถปั้นจันยืนได้ก่อน แกบอกว่าตอกวันนี้แหละเดี๋ยวรอดูก่อน จะได้ตอกไม่ได้ตอกนะ ต้องให้รอรถแมคโครเคลียร์งานเสร็จก่อน รถใหม่มันก็ฟืดฟาดดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งพันหนึ่งร้อยชั่วโมงเอง ถามรถเท่าแก่ รถเท่าแก่ไหนรถเสียแบงค์แกว่า อากาศร้อนอบอ้าวเด้อพี่น้องเด้อ อุณหภูมิตอนนี้ประมาณสัก สามสิบแปดองศาได้มั้งแต่ฝนยังไม่ตกนะ แกสงสัยแกออกมาปีเดียวสองคันเลยมั้งไอ้คันเล็ก แซด เอ็กซ์ คันใหญ่ก็สองร้อยโคโคเบ คันมาร์คเทน คันที่ว่าว่าเอวมันหลวมเอวมันมีปัญหานั่นแหละ แต่ถามอาจารย์ใหญ่เข้ามาแล้วเด้อเท่าแก่เด้อ รถเจ้าเขาว่า เฟืองสวิงมันมันเฟืองสวิงมันรูดหรือเปล่าเขาว่า ทำไมทำไมถึงเฟืองสวิงมันรูดบ่ ถามเข้ามาอีกทีก็เพราะว่า อาการแบบนี้เกิดขึ้นได้จากคนขับหลง control ใช่ป่ะหลง control ยังไงบ่ เพราะ control มันสวิงหน้า สวิงหน้าหลังเลย อาจจะ ถนัดสวิงซ้ายขวาอย่างนี้นะมันก็เลยหลง control มันก็ ติดสวิงใช่ป่ะ อาจารย์ใหญ่แกบอกมาแล้วว่าอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ขามขามเขาขามผู้เชี่ยวชาญเรื่องขับแมคโครเข้ามา เขาว่าเสื้อคอยนี่คอยขับห่างมาหลายขั้นล่ะเขาว่า <laughs> ประมาณนั้นล่ะแม่นว่าคันคนบ่เคยคันคนบ่เคยขับห่างบ่เห็นอย่างนี่จะอธิบายไม่ถูกเลยเอาพวกนี้ต้องต้องเจอด้วยประสบการณ์จริงนะถึงจะบอกได้นะว่า อาการแบบนี้แบบนี้เล่าให้เขาฟังเขาจะรู้เลยว่าเออเป็นแบบนี้อะไรลูกพี่ อะไร โบกมือไปไปเอาอะไร มานี่มานี่แกว่า <laughs> เอาอะไร โอ้รถหกเอารถหกสิบล้อมา เอารถมารถมา อ๋อเรียกรถสิบล้อนะ ผมก็ไม่รู้หรอกผมถามเขาผมถึงรู้ว่าเออลูกพี่ อาการแบบนี้แบบนี้มันเป็นอย่างนี้มัน เวลาสวิงแล้วมันเป็นนุ่มหลวมโยกๆมันเป็นที่อะไรแกว่ามันเป็นรุ่นไหนแกว่า มันเป็นรุ่น โอบิโก้ เอส เค ร้อยสิบไม่ใช่ร้อยสิบมัน รุ่นสิบผมว่า ทีแรกผมก็เถียงกับแกนะเอ้ยรถใหม่ๆจะเป็นได้ยังไงลูกพี่ผมว่ารถใหม่ๆรถเขาใหม่ๆรถเขาเพิ่งพันกว่าชั่วโมงเองมันจะ ไปเป็นมีอาการอะไรนะเฟืองลงเฟืองรูดอะไรไปหาว่าผมว่านะ แกว่ามันรถใหม่รถเก่าเป็นได้หมดถ้าคนถ้าคนเลยขับติดสวิงหรือหลงไปคล้ายๆว่าหลง control อย่างนั้นนะ ว่าขุดไปด้วย กดสวิงไปด้วยอย่างนี้มันก็กินเทเล็กเทหน่อยมันก็ไปได้นะ นะ ไม่ต้องมาโบกมือรีบๆกวักไปกำลังอธิบายกำลังสาธยายเรื่อง Mark Ten เดี๋ยวไปถ่ายจะไปถ่ายจะไปรีวิวจะไปสาธยายอยู่ในคลิปให้ฟัง ว่าเป็นยังไง มันไม่หายง่ายๆหรอก ช่างศูนย์มาวันนั้นมาอัดจระบีแล้วจะให้มันหายมันไม่หายหรอกพี่น้องเอ้ย เฟืองมันสึกไปแล้วนะ เฟืองมันสึกไปแล้วมันจะไปอัดจระบีมันก็ไม่หายมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ในโป๊ะสวิง มันไม่ได้อยู่ที่เอวนะมันอยู่โป๊ะสวิงนั่น เขาว่ามาแล้วว่า ผมก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแล้วเอามาเล่านี่ผมว่า ลูกพี่แกคงเดาอาการถูกแหละ ประมาณว่าประมาณนั้นแหละ นะลูกพี่ ไม่รู้จะไปเทไหนนะ แต่รถเก๋งมาได้ไหมให้รถเก๋งเข้ามาก่อนไหมลูกพี่ ให้รถเก๋งเข้ามาก่อนไหมลูกพี่ รถเก๋งเข้ามาข้างบนก่อนไหม เปิดข้างบนเลย ไปตักใส่สิบล้อไปก่อน ดินมันเยอะเกิน ถ่ายคันคุยเรื่องอีกคันก็คงพี่น้องนะต้องถ่ายไปถ่ายคันนู้นแล้วก็ไปที่ยายคันนู้น ถ่ายคันนี้คันนี้ไม่มีปัญหาอะไรใหม่ๆกิ๊บกิ๊บ แต่ตูดจะถลอกหน่อยเพราะรถทำงาน แกไม่ห่วงหรอกเรื่องแค่ตูดถลอกแกว่า โอ้มือยิงปลาก็มาด้วยนุ่นกำลังถือ มีหรือเปล่าไม่รู้ รถเก๋งไปได้ไหม เออผ่านฉลุยไปเลย มันเร็วเกินลูกพี่เดี๋ยวเฟี้ยงหินใส่หัวผมดิ เอ๊ะ มัวแต่ กลัวหินกระเด็นมาโดนไม่ใช่แล้วมันเร็วมันสวิงเร็วเกินต้องถอยหน่อยเรา ถอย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  นั่นเห็นไหม กระเด็นมาถึงนี่เลยเด้อ ต้องดูมือแมคโครดีๆนะพี่น้อง เพราะรุ่นนี้มันจวดจ้าดได้ ห้าจี ห้าจี เหมือนโทรศัพท์เลยนะ นึกว่ามีแต่โทรศัพท์ ห้าจี แมคโคร ห้าจี ก็มีเลยพี่น้อง ลูกพี่ลูกพี่คนขับแมคโครยังไม่ถามชื่อแกเลยนะ ได้ถามแต่ชื่อเท่าแก่ น้ำหนักน้ำหนักตัวบอกก็ประมาณสิบสามตันนั่นแหละสิบสามสิบสี่ตัน กุ้มจีบ่ ศูนย์จุดหก เหมือนกันนั่นแหละเท่ากันกับเจ้าโคมสุ ที่ไปถ่าย ของเสียนภา เพราะว่าฮิตาชิมันก็ใช้งานดีเลยพี่น้อง ทนทานอึดทายาทเหมือนกันเลย ตักเต็มๆหน่อยลูกพี่ เอาอุ้มหน่อย แกบอกว่าแข็งอยู่เลยดินตรงนี้นะ เออ มันจวดจ้าดดีอยู่เด้ เออ ไป ใส่เต็มๆเสมอจงอางไม่ได้บ่ลูกพี่ รถมันแรงเด้ใส่น้อยๆรถ ใส่น้อยรถรถสิบล้อมันขยโยกขยิกต้องใส่ให้มันเยอะๆ ถอยไปที่ไหน ไปไทยมาเอายกแล้วบ่ลูกพี่ เอ้วิ่งไปวิ่งมาถนนเขาบวมเลยเจ้า ไม่ไปบ่ มึงถอยบดอัดก่อน เดี๋ยวแรงๆหน่อย เอาไปเทไหน อีกคันนึงเอาคันนั้นมา คันนี้ถามลูกพี่กันเลยนะ แกบอกว่าประมาณสองยี่นะคันคันร้อยเก้าห้าไม่มานะ เอาไปไหนลูกพี่ เอาไปเทตรงนั้นรถไถก็สเปรย์ไว้รถไถมายืนบอกแล้ว ไหน เอาไง ถอยมาอีกใช่ป่ะ ถอยถอยถอยยังไม่ถึงเลยถอยมาอีก นั่นนั่นดู ตาแกโบก ต้องเชื่อรถไถนะไม่เชื่อรถไถเดี๋ยวรถไถแกโบกให้ตกคลองด้วย อืม มีหลายคันแล้วเด้อสิบล้อเนี่ยบอกรถไถบอกไม่เชื่อรถไถเขาโบกให้ หงายท้องมาหลายคันแล้วเด้อนะลูกพี่นะพูดเล่นนะว่า ไม่มีใครทำกันแบบนั้นหรอก ไปลูกพี่เดี๋ยวหน้ามาเอาอีก สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ เดี๋ยวรีวิวอยู่นี่เลยผมจะรอ รอรถปั้นจันทำงานรอรอดูรถปั้นจันทำงานไม่ดู นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ด้วยนะพี่น้องนะกับออมสินออนทัวร์เด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ